สวัสดีครับ อยู่กับฟาร์มก้าวมารวยผมน้องตี้เช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมได้มีโอกาสมาถ่ายควายคอกญาติผมนะครับ นี่ครับน้องสายฝน ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับสามอ่องนะครับ ดูสิครับสวยมากเลยครับ โอ้โห นี่ครับ ใหญ่มากนะครับ ดูครับไปดูเลยครับ นี่นะฮะ ตัวยาวนะครับ ยาวมากเลย โอ้โหสวยมากนะครับเขาก็จะตื่นๆหน่อยนะฮะ ดูครับโอ้โหสวยมาก ขาหลังใหญ่มากครับ อือหือ ครับ ตาแต้มแก้มจ้ำสามอ่องน่องขาขาวนะครับ ดูครับ ผิดแต่ไข่หำเขานะครับ เบี้ยวครับ โอ้โหตาแต้มแก้มจ้ำอย่างสวยเลยครับเขายังไม่เลยหูเลยนะครับ นี่ครับ สวยมากครับ โอ้โห ดูครับดูหางโอ้โหเท่ามือผมเลย สวยมากครับสวยผิดแค่ไข่เบี้ยวนะครับ โอ้ ลูกเจ้ามีโชคนะครับตัวนี้ โอ้โห ดูครับดู เขาจัดท่าขาหน้าสวยมากเลยครับ ขาหน้าเขาครับ ขวัญมีสามขวัญนะครับ โอ้โหสวยมากเลยครับ ว่าจับได้นะครับ เชื่องเชื่อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ครับ